เพื่อนๆเคยประสบปัญหานี้ไหมครับ การที่เพื่อนๆเล่น PVP แล้วโดนแบนตัวสำคัญในทีม โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่เกมจากตำนานจอมยุทธ์ภูติถังซานอีกเช่นเคย ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวทีมหอกงูของผมนะครับ ซึ่งเป็นทีมที่เรียกได้ว่า พอที่จะสู้กับเขาได้มากนะครับ นี่เลย ทีมหอกงูของผมนะ จะเป็นทีมนี้เลยครับ ตัวหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นหอกงูนะครับ หอกงูนี่คือ damage หนึ่งเดียวในทีมผมเลยที่แบบเป็น the แบกของทีมเนาะก็ จากคลิป ที่ผมได้ลงไปเพื่อนๆก็อาจจะได้ดูกันแล้วเนาะสำหรับหอกงูผมถึงความแรงของหอกงูนะครับ2ดาวแดง ตอนที่ผมได้มาใหม่ๆเนี่ยคือผมก็ปั้นสุดนะ ปั้น2ดาวแดงนะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่เวล60นะครับ ยังไม่สามารถใส่วงแหวนวงที่6ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็พัฒนาขึ้นมาเยอะมากๆเลยอ้าววงแหวนลืมใส่ <laughs> วงแหวนลืมใส่ครับผม ก็ไม่เป็นไร วงแหวนวงที่6เนี่ยเรา จะช่วยให้เนี่ยทำให้หอกงูเนี่ย โหดขึ้นอย่างมากเลยนะครับวงแหวนที่5วงที่6เนี่ยแนะนำให้เป็นวงแหวน 50,000 ปีก็ได้นะถ้ามีอ่ะแต่ว่าผมไม่มีไงแล้วก็วงแหวนหลักๆเลยผมจะเน้นเป็นที่ cri dam นะครับนี่เลยผมจะเน้นเป็น cri dam ใส่ cri rate สัก1วงก็ได้ครับ cri rate 1วงที่เหลือเป็น cri dam หมดเลยนะวงแหวนที่5กับ6เนี่ยก็ เน้นเป็น cri dam เหมือนกันนะครับเพื่อที่จะให้หอกงูเนี่ย เก่งขึ้นนะครับ แต่วันนี้ ผมไม่ได้จะมารีวิวหอกงูเนาะ เพราะว่าผมโดนแบนหอกงูใน PVP ครับผม <laughs> ในรอบ32ทีมผมโดนแบนหอกงูนะครับ เดี๋ยวดู line up ของผมก่อนนะสำหรับตอนนี้ที่ใช้หอกงูนะก็จะมีอานิ่งมีปู่พิษนะครับมีเยี่ยนมี มู่ไปแล้วก็มีหนิวเกานะครับ แต่ว่า พอ เข้ารอบ32ทีมใช่ไหมโอ้โหผมนั่งเล่นตั้งนานนะครับกว่าจะติด1ใน32เนาะผมโดนแบนหอกงูครับผม คือ ตัว damage หนึ่งเดียวอ่ะคือทีมผมอ่ะแรกเริ่มเดิมทีอ่ะไม่ได้ทำสาย PVP ใช่ไหมล่ะ ผมเคยบอกไปแล้วว่าผมสุ่มหอกงูแล้วก็มาถึงเนี่ยผมปั้นหอกงูสุดเลยก็คือ2ดาวแดงตอนนั้นก็ มีคนบอกว่าเฮ้ยหอกงูอ่ะ มันไม่แรงหรือว่าผมก็ยังใช้ไม่เป็นณตอนนั้นนะครับมันก็เลย โชว์ประสิทธิภาพออกมาได้ไม่เต็มที่เนาะผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปรีวิวหอกงูสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังโหดไม่พอเนาะ ช่วงนี้ผมก็ เริ่มทำคลิป PVP ออกมาให้ได้เห็นกันแล้วเนาะ แล้วตอนเนี้ยคือตัว damage หนึ่งเดียวผมโดนแบนครับทุกคนโอ้โหแบบชีวิตนะครับ ไม่ เรียกได้ว่า แพ้เลยอ่ะเรียกได้ว่าแบบการันตีในการแพ้เลยไม่ว่าจะเจอใครนะครับ แล้วผมดันเจอคนที่แบบโอ้โหดูดิ โหดนะครับคนนี้ผมคุยกับเพื่อนเขาแล้วคนนี้เขาก็โหดเหมือนกันนะแล้วก็ ทีมเนี่ยโหดมากๆเลยนะมีวงแหวนแสนปีเรียกว่า ครบทุกสายเลยก็ว่าได้นะแบบว่าวงสำคัญสำคัญอย่างเช่นตัวพวกตัว support ใช่ไหมตัวถังซานย่างเงี้ยสีดาวแดงก็จะใช้เอฟเฟกต์ของวงแหวนแสนปีได้แล้วเขาก็อาจจะใส่วงแหวนแสนปีให้กับวงที่แบบ ทำ stun หรือว่ายังไงนะครับสำหรับจูชิงก็5ดาวแดงผมก็ต้องแบนเขานะ ซึ่งผมแบนเขาไปเนี่ยเขาก็มีตัวอื่นเนี่ยที่แบบโหดๆมาเจอกับผมอีกนะผมก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวผมขอ ใส่วงแหวนให้กับหอกงูก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงไปให้ดูด้วยนะครับว่าหอกงูเนี่ย เล่นได้ดีขนาดไหนนะครับแล้วผมโดนแบนเนี่ย มันส่งผลเสียต่อทีมผมมากน้อยขนาดไหนเนาะ อ่ะผมก็จะใส่วงแหวนประมาณนี้เนาะ วงนี้วงที่4ใส่1นะครับ ใส่1ปึ๊บ ผมจะใส่วงแหวน2111นะครับผมตามนี้เลยมู่ไปก็ใส่1ครับ1122เนาะประมาณนี้มู่ไปเนี่ยอันที่จริงผมอยากเน้น HP มากเลยนะแต่ว่าผมทำมาเป็นสาย ATK เปอร์เซ็นต์ไงมันดาวน้อยไงมันก็เลยไม่แรงครับถ้าเป็นไม่ได้ผมอยากจะเปลี่ยนสายไปเล่น HP มากเลยจะได้ให้แบบยืนถึกๆนะครับโอเค ไปครับ เดี๋ยวผมจะลงไปเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวต้อง ดูก่อนว่าเขาใช้จู่ชิงหรือเปล่าโอเคเขาเปลี่ยนทีมแล้วนะครับเพราะว่าผมแบนจู่ชิงเขาเนาะ เดี๋ยวเราก็มาฝึกซ้อมกับเขาเลยนะว่า ถ้าเรามีหอกงูเนี่ยเราจะไหวกับเขาหรือเปล่าแล้วถ้าเราไม่มีหอกงูเนี่ยผมจะใช้ทีมอะไรเนาะ คือหอกงูผมอะ เป็นตัว damage ที่ผมแบบปั้นสุดๆเลยนะครับแล้วก็ จะมีอีกหนึ่งตัวคืออ้วนไฟแต่ว่าอ้วนไฟเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่า ส่วนมากก็ตีไม่เข้าอ่ะ <laughs> ต้องยอมรับเลยอ้วนไฟผมตอนนี้ตีใครไม่เข้าเลย เล่นทีมหอกงูก็จะเจอทีมพวกอย่างเงี้ย ทีมวน turn มาเนี่ยผมไม่ได้ตีเขาเลยนะ แล้วเขาเอาปีปิตงลงมาด้วยอ่ะปีปิตงเขา ใช้ทักษะวิญญาณที่4เนี่ย ผมจะเล่นยากแล้วถ้าผมปิดเขาไม่ได้นะ19โอ้ย20แล้วครับ ถ้าเขามานาพอเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าผมโดน กลางอาณาเขตแน่นอนครับ โอเคเขามานาไม่พอนะ เดี๋ยวเราต้องใบ้ปีปิตงก่อนไม่ใช่ใบ้ ย้อเย้ยนะครับสำหรับปีปิตงก่อน นี่ครับ หอกงูผมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเป็นไง ผมบอกเลยว่า ถ้าผมได้ใช้หอกงูอ่ะ อันนี้แทงธรรมดาไปก็ได้ โอ้แทงธรรมดาไม่ได้ครับเลือกเป้าหมายไม่ได้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ ตะกี้เลือกเป้าหมายไม่ได้ เป่าไปเลยครับไม่เป็นไร เดี๋ยวถึงหอกงูผมถังเฉินก็ ไม่น่ารอดเนาะ แล้วก็โดนเยี่ยนเพิ่ม damage ไปด้วย เนี่ยคือ ทีมหอกงูของผมเห็นปะ มันก็ถ้าทีมนี้มันจะเล่นได้นะครับเพราะว่าผมก็แบนตัว จูชิงของเขาไปแล้วอ่ะอันนี้คือหอกงูนะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนทีมก่อน ยังไงผมก็น่าจะไม่ไหวกับเขาแล้วนะ น่าจะแพ้เขาอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นทีมนี้นะครับที่ผมจะใช้สู้กับเขาเนาะ บอกเลยว่าชีวิตที่ไม่มีหอกงูนี่ ยากลำบากครับ <laughs> ชีวิตที่ยากลำบากครับแบบว่าผมเนี่ยสนุกมากเลยนะเวลาแบบเล่นหอกงูสวนกลับเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะใช้เป็นถังซานค้อน4ดาวนะครับในการที่จะทำ damage เนาะแล้วก็มีเออหลงอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะเป็นตัวช่วยเสริม damage ให้กับ ถังซานค้อนเนาะเป็นตัวเก็บงานนะครับ อันนี้เราต้องตีตัวที่บางที่สุดของเขานะครับผมจะเลิกตีเป็น ตัว support เขาแล้วกันนะครับเป็นตัวเอ้าซือขา โดนวน turn ครับผม ถ้าเขาเล่นมือนะถ้าไม่ใช่ AI นะครับเขาอาจจะตีตัว ทำ damage ของผมนะตัวถังซานคอสอย่างเงี้ยอาจจะตัดเกรด mana ถังซานคอสนะครับ อันนี้ไปตีเยี่ยนไงมันก็เลยแบบ ผมเลยได้เปรียบไง โอ้โห ถังเฉินก็โอเคนะ damage เดี๋ยว เราโดนล่น turn อีกแล้วเพราะว่า เขาใช้นกน้ำแข็งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราตีเป็นเอ้าซื้อขาก่อนนะครับ น่าจะบางที่สุด โอ้โห เฮ้ยก็ไหวอยู่นี่ ก็ถือว่าได้นะ ต้องกด buff ครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปต้อง ตีถังเฉินโอเค เยี่ยนได้นะเราคุ้มครองนะครับ เราน่าจะไม่แพ้แล้วเนาะเฮ้ย ก็พอได้นะครับถ้าเขาใส่ตัวถึกมาเนี่ยผมอาจจะไม่ไหวนะ อันนี้เขาเล่นเป็นทีมความไวเขาอาจจะเล่นมือแล้วเขาเก่งนะครับอาจจะเป็น AI ที่แบบ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เนาะ มาครับถังค้อน4ดาว โอ้โห เจอ ถังเฉินนะครับ กลางเขตแดนเนาะ และเขาตีแต่เยี่ยนด้วยไงถ้าเขาตีตัวอื่นเนี่ยผมอาจจะไม่ไหวนะครับ ปึ้ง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  อุ้ย เลือดกลับมาเต็มนะเลือดกลับมาเต็มเฉยเลยนะ แต่ก็บางลงนะอ๋อทางเฉินสายนี้ก็ ถือว่าเป็นสายที่ดีเหมือนกันเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ถ้ายังไงเดี๋ยวผมก็จะมา ทำคลิปPVP ให้ดูอีกนะครับ สำหรับการเล่นรอบ32ทีม ไม่รู้ว่าเขาจะจัดทีมใหม่หรือเปล่านะก็ศึกก็เป็นพรุ่งนี้นะครับรอบ32แล้วก็วันที่1เป็นรอบ16ทีมผมก็จะพยายามไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดูจากทรงแล้วถ้าเขาไม่ใช้ ทีมที่แบบ โหดโหดเท่าไหร่ผมก็น่าจะผ่านไปได้เนาะแต่เสียดายนะครับเสียดายที่ไม่ได้เอาหอกงูลงไปโชว์นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ครับผมก็หวังว่าจะ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆในการที่จะปั้นตัวแล้วกันนะครับหอกงูเนี่ยก็ ปั้นได้สบายๆนะครับถ้าใครไม่มีก็ใช้ถังค้อนไปก็ได้ครับแต่ว่าถังค้อนก็ มีข้อเสียอยู่เนาะเพราะว่า กระดูกวิญญาณมันอาจจะใส่ไม่เหมือนกับของตัวอื่นนะครับเพราะว่ากระดูกวิญญาณเนี่ยต้องใส่ลิงเนาะสำหรับถังค้อนกระดูกวิญญาณลิงเนี่ยจะดีมากๆเลยนะเพราะว่า มันตีตัวเดียวเนาะตีตัวเดียวหลายครั้งนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำศึก PVP รอบ32คนของผมด้วยนะครับผมเนาะวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ